สังเกตการณ์หรือว่าอยากจะร่วม เป็นผู้สื่อข่าว สำนักข่าวประชาชนภาคตะวันออก นะครับ เราจะได้ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างชัดเจนแล้วทีนี้ ภาคประชาชนจะได้แข็งแรง นะฮะภาคประชาชนจะได้แข็งแรง อ่าต่อไปครับใครที่ยังไม่เคยขึ้นมาพูดจาภาษาคุณดอกไม้แดงครับเชิญครับอ่าคุณรับปากจะทำอะไรยังไงแบบไหนก็จะได้เซ็นไปด้วยนะ คุณจะได้อธิบายเองเซ็นเองเลยนะโอเค
ครับผมก็สวัสดีครับผมหอมแดงนะครับเคยเคยมีประสบการณ์ทางด้านทำข่าวนะครับทำข่าวเรื่องการเมืองเนี่ยนะครับก็อยู่ในเขตที่หกนะครับแต่ตอนนี้พอดีตอนนี้ย้ายมาอยู่เขตที่เจ็ดนะครับก็เลยอยากจะร่วมงานนะครับ ทางแปด แปดสิบเก้า เอฟ เอ็ม เนี่ยนะครับก็คือเบื้องต้นก็อยากปรึกษานะครับว่าการทำข่าวการทำข่าวการเมืองการเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็ เราต้องเราเราต้องรู้ว่าหน่วยเลือกตั้งนี่มีประมาณกี่หน่วยนะครับอยู่ในเขตเจ็ดนี่นะครับสมมติว่าเริ่มต้นที่เขตเจ็ดก่อนนะครับหรือว่าเขตเจ็ดมียี่สิบหน่วยเลือกตั้งนะครับแล้วผู้สื่อข่าวแล้วผู้สื่อข่าวหรือว่านักข่าวที่ต้องรายงานสดเนี่ยนะครับต้องแบ่งให้ได้ว่า คนหนึ่งจะดูแล